ถึงเวลาของเรากันแล้วครับผม สวัสดีครับ ต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการเดียวในประเทศไทยที่ยก Admission ทั้งระบบมาเสิร์ฟให้ครบทางทีวี เพราะนี่คือ Admissions on Air ครับ มาถึงวันอังคารกันแล้วนะครับน้องๆ วันนี้ต่อเนื่องกันเลยกับช่วง Teen Tour นะครับ เพราะว่าพี่จีจี้พาน้องๆไปทัวร์กันครับ ที่หลักสูตรวิทยาศาสตร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนครับผม แต่ก่อนที่จะไปพบกับพี่จีจี้นะครับ ไปแวะดูข่าวกันก่อน วันนี้จะเป็นข่าวเรื่องอะไร ข่าวการศึกษาของที่ไหน ใช่ที่ของน้องๆที่อยู่ในฝันหรือเปล่า ติดตามกันเลยในช่วง AD Club ขยับข่าว ซูมเข้ามาใกล้ๆครับน้องๆ เพราะว่าตอนนี้มีข่าวดีมาฝาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ เปิดรับตรงโครงการคัดเลือกตรงโดยใช้คะแนน GAT และก็ PAT จำนวนทั้งสิ้น 682 คนเลยทีเดียวครับน้องๆ คณะที่เปิดรับนะครับมากมายเลย 1. คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี คณะวิทยาศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม โครงการร่วมบริหารหลักสูตร Media Art และเทคโนโลยีมีเดียครับผม เห็นไหมครับว่าหลายหลักสูตรมากๆ มาดูคุณสมบัติกันครับน้องๆ จะต้องเป็นนะครับน้องๆที่ศึกษาอยู่ชั้นม.6 ปวช หรือว่าสำเร็จการศึกษาแล้วก็ได้นะครับ GPAX ตามแต่ละที่สาขากำหนดด้วยครับ แผนวิทย์คณิตเท่านั้น และที่สำคัญครับใช้ GAT และก็ PAT ตามแต่ละที่สาขากำหนดด้วยเช่นกันครับสำหรับการคัดเลือกครับน้องๆ มีการสอบข้อเขียนและก็วิชาเฉพาะนะครับ แล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์ เปิดรับสมัครแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคมปีหน้านู้นนะครับน้องๆ สามารถเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ admission.kmutt.ac.th ครับผม ช่วงหน้าก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าพี่จีจีต่อเนื่องจากเมื่อวานน้องๆครับ วันนี้เด็ดแน่นอนห้ามพลาดช่วงหน้าเจอกัน
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
Teen Tour ช่วงนี้เราจะมาหาคำตอบกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ กับหลักสูตรวิทยาศาสตร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนครับน้องๆ ตอนนี้พี่จีจี้เขาเร่งมาแล้วเพราะว่าเวลาเนี่ยมีน้อยเหลือเกิน ไปพบกับพี่จีจี้ในช่วง Teen Tour เปิดรั้วมหาวิทยาลัยครับ
ชวิงสวัสดีค่ะน้องๆเรายังอยู่กันที่เดิมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ในช่วงของ Teen Tour เปิดรั้วมหาวิทยาลัยกับที่นี่เลยค่ะ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนั่นเองกับพี่จีจี้คนเดิมและพี่แน
แนนค่ะ
นค่ะ คราวนี้เนี่ยพี่แนนบอกว่าพี่แนนจะพาไปดูเกี่ยวกับนวัตกรรมสื่อถูกไหม
ดู ใช่ค่ะ
เราจะไปกันเลยไหมคะ
ยังค่ะยังค่ะก่อนที่พวกเราจะไปดูสื่อนวัตกรรมนะคะพี่แนนจะพาน้องๆไปรู้จักกับเจ้าของบ้านของคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์กันก่อนค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเชิญพี่แนนนำทางไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ไปกันเลยไหมคะ ใช่เลยค่ะไปกันเลยค่ะน้องๆตามมา และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของบ้านของเรานะคะก็คือท่านคณบดีแล้วก็ท่านอาจารย์หัวหน้าภาคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านเลย ก่อนอื่นขอถามเลยเพราะว่าได้ยินมาจากพี่แนนบอกว่าพี่แนนเนี่ยเป็นรุ่นแรกของสาขานี้เลย เลยสงสัยค่ะว่าทำไมเพราะอะไรถึงเลือกที่จะเปิดสาขานี้ออกมาคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษาค่ะ
ครับ เราเช็คข้อมูลย้อนหลังไปนะครับว่าสาขาที่เป็นสาขาขาดแคลนก็จะมีคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ
อืม
เดิมเนี่ยเราเปิดคณิตศาสตร์ศึกษาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับภาษาอังกฤษศึกษา เราก็เลยมาเปิดวิทยาศาสตร์ศึกษาอีกสาขาหนึ่งซึ่งเป็นสาขาขาดแคลน
ค่ะ อา
คือเราก็จะจัดการเรียนการสอนแบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ Active Learning อีกสิ่งหนึ่งที่เราเน้นเป็นสำคัญมากเลยก็คือคุณธรรมจริยธรรม
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
จากเมื่อกี้นะคะที่เราไปพบท่านคณบดีมาแล้วนะคะห้องนี้ก็จะเป็นห้องศูนย์นวัตกรรมการศึกษาค่ะ
ค่ะ อืมซึ่งห้องนี้มันคือห้องที่เอาไว้ทำอะไรคะ
ใช่ค่ะ ห้องนะคะที่พวกเราเอาไว้โชว์สื่อแล้วก็นวัตกรรมนะคะที่พวกเรานิสิตเนี่ยได้พัฒนาขึ้นมา
อ๋อก็คือมีสื่อต่างๆที่เอาไว้ใช้ในการสอน
ใช่ค่ะ สอนจริงๆค่ะพวกเราจะต้องเอานำไปสอนจริงๆในเวลาพวกเราไปฝึกสอนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่นิวนะคะแล้วก็จะมีสื่อนวัตกรรมที่พวกเราผลิตขึ้นมาค่ะ
ซึ่งอันนี้ถือเป็นตัวแรกเลยใช่ไหมอะไรทำไม
ใช่ค่ะ
ใช่เลย
มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์คะมันคืออะไรคะพี่
ใช่
อะไรคะ
นิว
มันคือจิ๊กซอว์ของตารางธาตุค่ะ
พี่นิว
โอ้แล้วมัน
เราจะมาดูนะคะมันจะมีการต่อกัน
ทำยังไงบ้างเอ่ย
อะไรอยากให้พี่จีจี้เช่นถ้าสมมติเราเล่นกันหลายๆคนนะคะพี่นิว
ค่ะ
อ่ะ
ก็จะหยิบนี่เหมือนตัวจิ๊กซอว์นะคะถ้าสมมติพี่นิวบอกว่าอันนี้คือองค์ประกอบของกระดูก
ค่ะ
พี่จีจี้ก็ต้องหานะคะเนี่ยตัวจิ๊กซอว์ที่จะมาเข้ากันเอ้ยตัวไหนเอ่ย
อ่า ตัวไหน โหอันนี้ใบไม้อะไรเยอะแยะคะเนี่ยเราเอามาทำอะไรกันคะ
อันนี้ก็เป็นแบบจำลองนะคะ แบบว่าเราจะได้ดูแบบเราจะไปในระบบนิเวศหนึ่งเช่นแบบเด็กให้เด็กไปสืบค้นตามป่าชายเลนใช่ไหมก็จะมีใบไม้ต่างๆ มากมาย เด็กก็จะไม่สามารถจำแนกใบไม้ได้ ถ้าเรามีเป็นต้นแบบเด็กก็จะสามารถจำแนกใบไม้ได้ค่ะ ก็จะง่ายต่อการเรียนรู้เพิ่มขึ้น
เอาไว้ใช้กับเด็กระดับชั้นไหนคะ
สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ทุกชั้นเลย
พี่แนนคะเรียกได้ว่าวันนี้เราก็เดินกันมาทั้งวันแล้วได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับการเรียนการสอนที่นี่
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าให้พี่แนนฝากอะไรถึงน้องๆที่สนใจทางด้านสาขาวิชาวิทยาศาสตร์หน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับน้องๆนะคะที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นคุณครูแล้วก็เป็นคุณครูวิทยาศาสตร์นะคะที่สาขาเรานะคะก็มีอุปกรณ์มีสื่อมีนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆให้น้องๆมาเตรียมความพร้อมเพื่อจะได้ไปเป็นครูในอนาคตค่ะ
ค่ะแต่ว่ายังไงเนี่ยวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว ครั้งหน้าพี่จิจี้จะพาไป Teen Tour ที่ไหนเนี่ยต้องอย่าลืมติดตามชมนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกัน
ช่วง Teen Tour จบไปแล้วนะครับน้องๆ แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็เต็มอิ่มแน่นอนเลย กับสรุปเข้ม 13 100 ปีจามจุรีร้อยความดีตามรอยพ่อ น้องๆ สามารถเข้าไปลงทะเบียนกันได้แล้วนะครับ ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยสำหรับวันนี้ 10 นาทีก็หมดเวลาแล้วนะครับ แต่ต้องบอกว่าเพื่ออนาคตที่ดีของเยาวชน อย่าลืมเปิดมาดู Admissions on Air นะครับ วันนี้พี่ก้าวและก็ทีมงานทุกๆคนต้องขอตัวลาไปก่อน 18 นาฬิกาจันทร์ถึงศุกร์มาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ